สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคิดครับ Ford Mustang แต่งเชลบี้เต็มลำนะฮะ แบบโคตรหล่อนะฮะคันนี้ เต็มจริงๆนะฮะ จัด Euro Art Exhaust ชุด full นะฮะ เซตใหม่ตั้งแต่downpipe ยันท้ายนะฮะ มีdownpipe ซิ่ง งานดัด full CNC ชุดหม้อ Euro Art Exhaust ระบบ twin valve ปลายคาร์บอน ขนาดใหญ่ 4.5 นิ้วเต็ม diff เลยนะฮะ เรียกว่าหล่อ over spec มากๆนะครับ ใครอยากใช้ Mustang รุ่นนี้อยากหล่อแบบนี้แล้วเสียงท่อโหดๆแบบเนี้ย มาอาร์ทท่อซิ่งครับ จัดให้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ